สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องนะครับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับเซียนขอนแก่นคือเก่าครับ สำหรับแนวทางหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับพี่น้อง สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับพี่น้อง แต่ต้องเล่นอย่างมีสตินะครับ คำเตือนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นนะครับ ก่อนเฮาสิวางแนวทางวันที่ 27 นะครับ เซียนขอนแก่นก็ขอสรุปแนวทางวันที่ 26 เดือน 2 พ.ศ. 2568 ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งครับพี่น้อง หุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์นะครับ เด่นวิ่งรูดนะครับ ประจำวันที่ 26 เดือน 2 นะครับ เด่นวิ่งรูด 0 กับ 9 นะครับ FC ทางช่องนะครับ บ่มักวิ่งรูด 0 ก็ไปวิ่งรูด 9 ได้คือเก่าครับพี่น้อง สำหรับ FC ทางช่องนะครับ เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 0 นะครับ FC พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ถ้ามีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่าครับ บ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดนะครับ มาตำแหน่งใดถ้ามี 0 กับ 9 ได้เฮแน่นอนครับพี่น้อง มาเบิ่งครับพี่น้อง วิ่งรูด 0 นะครับ จับคู่ พี่น้อง เซียนขอนแก่นก็บ่อยากโชว์หน้าจอโดนเนาะพี่น้องเนาะ บ่อยากโชว์ตัวแนวทางนะครับ โดนนะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่เปิดการมองเห็นให้กับเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง ก็บ่อยากวางตัวเลขหน้าช่องโดนเนาะพี่น้องเนาะ บ่อยากขึ้นโดนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิขึ้นให้คือเก่าครับพี่น้องครับ วิ่งรูด 0 จับคู่ชุดเด่นนะครับ 091 ชุด เบิ้ลก็คือ 00 99 นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 0 นะครับพี่น้อง FC ทางช่องเฮาเบิ่งไปนำกันครับ วิ่งรูด 0 นะครับพี่น้อง จับคู่ชุดเด่น 09 แล้วก็ 00 99 นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 0 จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 02 03 05 06 นะครับ ส่วนวิ่งรูด 9 ก็ 92 นะครับ จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 92 93 95 96 นะครับพี่น้องครับ สำหรับตรงกลางนะพี่น้องเด้อ ตรงกลาง 04 0 เอ้ย 04 94 นะครับ เซียนขอนแก่นก็ให้กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อ ตรงกลาง สำหรับ FC ใหม่นะครับ ที่ว่าเข้ามาใหม่นะครับ ยังบ่ทันรู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงไหนก็เบิ่งให้จบคลิป ฟังให้จบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งครับ เลขกำลังวันนะพี่น้อง 1248 นะครับ สามารถจับคู่วินกันได้ที่ 214 18 24 28 แล้วก็ 48 ครับพี่น้อง อ่ะ มาดูนะครับพี่น้องวิ่งรูด 0 กับ 9 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ มาเบิ่งวิ่งรูด 0 ก่อนได้พี่น้องครับ วิ่งรูด 0 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 01 02 04 08 นะครับ 01 02 04 08 นะครับพี่น้องตัวกันก็คือ 01 กับ 08ได้พี่น้องเด้อ 01 กับ 08 นะครับตัวกันส่วน 02 04 เซียนขอนแก่นจับคุยอยู่ในกรอบเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งกันต่อครับวิ่งรูด 9 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 91 92 94 98 นะครับ 91 91 92 94 98 ตัวกันก็คือ 91 กับ 98เด้อพี่น้องเด้อ 91 กับ 98 ส่วน 92 94 เซียนขอนแก่นกระจับคู่ให้อยู่ในกรอบเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง ส่วนงบน้อยเด้อพี่น้องเด้องบน้อยนะครับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 26 ก็คือ 0 กับ 9 นะครับพี่น้องส่วนตัวประกบก็คือ 2 กับ 9 คือกันครับพี่น้อง 2 กับ 9 นะครับมาเบิ่งครับจับคู่ 02 09 แล้วก็ 92 99 นะครับมาเบิ่งเป็นยังไงสรุปผลกันครับสิเข้าหรือว่าเข้า นะครับพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้อง ลาวสตาร์นะครับเซียนขอนแก่น หาเมื่อกี้บ่เจอแล้วครับพี่น้องเด้อบ่เห็นอีกแล้วครับพี่น้องแนวสรุปผลนะครับ บ่รู้ว่าเข้าหรือบ่เข้าเดินหรือบ่เดินครับมื้อนี้เซียนขอนแก่นหาบ่เจอครับพี่น้องครับ ต้องขอโทษ FC ทางช่องเด้อครับพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆนะครับเซียนขอนแก่นหาบ่เจอหรือแต่ว่าท่านใดนะครับที่หาเจอก็เม่นมาให้ได้เด้อครับพี่น้องเด้อลาวสตาร์ 15:30 น.นะครับวันที่ 26เซียนขอนแก่นบ่รู้ว่าออกอีหยังเด้อพี่น้องเด้อหาบ่เจอครับพี่น้องต้องขอโทษ FC ทางช่องหลายๆครับพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับเฉพาะกิจนะครับบน709ล่าง46นะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่ง 0 บนวิ่ง 9 บนนะครับพี่น้อง วิ่ง 0 บนวิ่ง 9 บนนะครับพี่น้องกอดข้อกันมากครับพี่น้อง09นะครับ ตรงๆเด้อครับพี่น้องเด้อตรงๆครับพี่น้อง09นะครับ เดี๋ยวเฮเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเฉพาะกิจนะครับมาเบิ่งกันต่อนะครับบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องครับมาเบิ่งนอยรอบพิเศษนะครับบน276ล่าง72มื้อนี้ นอยรอบพิเศษหลุดนะครับพี่น้องต้องขอโทษ FC ทั้งช่องด้วยพี่น้องเด้อ วันนี้เรามาเบิ่งกันต่อครับ มาเบิ่งกันต่อมาตามกันต่อนอยรอบปกตินะครับ บน 933 นะครับ ล่าง 35 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 9 บนนะครับพี่น้อง จับคู่ 93 นะครับ แต่ว่าไปอยู่ข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าเข้าเฉพาะวิ่ง 9 นะครับ น้อยรอบปกตินะครับ เจาะเน้นๆไปที่ 93 แต่ไปอยู่ข้างหน้านะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าเข้าเฉพาะวิ่ง สำหรับสายวิ่งได้เฮเด้อพี่น้องเด้อ รอบปกตินะครับ มาเบิ่งกันต่อครับ มาตามกันต่อ VIP นะครับ VIP บน 095 ล่าง 57 นะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ VIP เข้าไปที่วิ่ง 0 บนนะครับ วิ่ง 9 บนนะครับพี่น้องครับ วิ่ง 0 บน วิ่ง 9 บนนะครับ จับคู่นะครับพี่น้อง สำหรับ VIP ครับพี่น้อง มาที่ 095 นะครับ เข้าไปที่วิ่ง 0 วิ่ง 9 บนนะครับพี่น้อง จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 95 นะครับ มา 95 ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ สามตัวก็เป็น 095 นะครับ 0 กับ 9 กอดคอกันมานะครับพี่น้อง ส่วนตัวเจาะเน้นๆนะครับ เจาะไปที่ 95 นะครับพี่น้อง ดีใจนำ FC ทั้งช่องนะครับ มาทั้ง 3 นะครับพี่น้อง มาทั้ง 3 ตัวนะครับพี่น้อง สำหรับ VIP นะครับพี่น้อง ดีใจนำ FC ทั้งช่องเด้อครับ เด้อพี่น้องเด้อ ดีใจนำ FC ทั้งช่องนะครับ 095 ตรงๆนะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง เฮาปิดท้ายรายการนะครับ ปิดท้ายรายการด้วยลาวพัฒนานะครับพี่น้อง ลาวพัฒนานะครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง ลาวพัฒนาบนจันทร์พุธศุกร์นะครับพี่น้องเนาะ จันทร์พุธศุกร์ เรามีนัดพบกันกับลาวพัฒนานะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับพี่น้อง บน 994 ล่าง 89 นะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง มาที่วิ่ง 9 หลักร้อยแล้วก็ 9 หลักสิบนะครับพี่น้อง 9 หลักร้อยและ 9 หลักสิบนะครับ จับคู่ไปที่ 94 นะครับพี่น้อง มา 94 ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับลาวพัฒนานะครับ 94 ตรงๆ ส่วนล่างนะครับพี่น้อง ส่วนล่างก็มาที่วิ่ง 9 นะครับ จับคู่กับเลขกำลังวัน 9 8 เอ้ย จับคู่กับเลขกำลังวัน 98 นะครับ มา 89 เด้อพี่น้องเด้อ มา 89 ครับ 89 นะครับพี่น้อง ก็ถือว่าเข้านะครับ สองเด้งแล้วครับพี่น้อง ลาวพัฒนานะครับ ทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ ไผทำตามเซียนขอนแก่นบอกได้เฮนะครับพี่น้อง สำหรับลาวพัฒนานะครับ ส่วนบน 994 ล่าง 89 นะครับพี่น้อง บนเข้าไปที่ 94 ตรงๆเด้อครับพี่น้องเด้อ ส่วนล่างเข้าไปที่ 19 ประตู หรือว่าเลขเด่นวิ่งรูด 9 จับคู่กับเลขกำลังวันนะครับพี่น้อง ส่วนงบน้อยนะครับพี่น้องครับ งบน้อยนะครับ เซียนขอนแก่นจับคู่ไปที่ 09 นะครับ แต่ว่ามา 095 ได้พี่น้องเด้อมา 095 นะครับ มา 095 นะครับเซียนขอนแก่นจับคู่ งบน้อย 09 นะครับพี่น้องเด้อกะ ถือว่า เข้า 2 ตัวนะครับ 2 ตัว นะครับ แต่ว่า กับบ่ได้ดอกครับพี่น้องเนาะ มันต้องเข้า 3 มันต้องเข้าที่ 95 อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะมาที่ 95 นะครับ ดีใจนะเบที่ทางช่องเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ VIP นะครับ เลขงบน้อยนะครับพี่น้อง เข้า2ตัวครับพี่น้อง แต่ว่าบ่เข้าข้างหลังนะครับ มาเข้าข้างหน้าเด้อพี่น้องเด้อก็ถือว่าเข้าเฉพาะ จับคู่ 95 นะครับก็ดีใจนะเบที่ทางช่องครับพี่น้องครับ เอามาเบิ่งกันต่อนะครับ สรุปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฉพาะกิจนะครับ ก็เข้าไปที่ 09 นะครับ เข้าไปที่เลขเด่นวิ่งรูด 0 กับ 9 กอดคอกันมาได้พี่น้องเด้อส่วนน้อยรอบปกติก็สำหรับสายวิ่งสายวิ่งนะครับพี่น้อง ในเฮนะครับพี่น้องสายวิ่งในเฮนะครับ สำหรับปกตินะครับ ส่วน VIP นะครับ เข้าไปที่ 95 บนนะครับพี่น้อง แล้วก็ตามมาด้วยลาวพัฒนานะครับ 994 บนนะครับ ล่าง 89 นะครับก็ถือว่าเข้าทั้งสองนะครับพี่น้อง เด่งบนล่างด้วยครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ ก่อนอื่น เซียนขอนแก่นก็ขออนุญาตเอาแนวทาง วันที่ 26 เดือน 2 ลงจากหน้าจอก่อนนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งครับพี่น้องเอามาตามกันต่อแนวทางเพื่อนบ้านนะพี่น้อง เอาง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะที่นี่เซียนขอนแก่นขออนุญาตใช้แนวทางเพื่อนบ้านนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งครับเด่นวิ่งรูดนะครับ งวดประจำวันที่ 27 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับ หุ้น นอยรวมหรือว่าเพื่อนบ้านนะพี่น้องเนาะหุ้นนอยรวมลาวดาวโจรนะครับ หรือว่าเพื่อนบ้านนะครับ ที่เราจักกันดีเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งครับ เด่นวิ่งรูดเดี๋ยวเซียนขอนแก่นขออนุญาตนะครับ จับคู่วงกลมให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิขึ้นหน้าจอให้ FC ทั้งช่องได้แคปหน้าจอกันเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งครับ เด่นวิ่งรูด 2 กับ 1 นะครับ 1 ชุดเด้อพี่น้องเด้อ2 กับ 1 1 ชุด สำหรับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 2 นะครับ FC บ่มักวิ่งรูด 2กับไปวิ่งรูด 1 ได้คือเก่าครับพี่น้องมาเบิ่งครับ สำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้เหมือนเดิมนะครับ สามารถนำไปเล่นได้ 19 ประตูได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใดถ้ามี 2 กับ 1 ได้เฮแน่นอนครับพี่น้อง สำหรับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนนะครับ มาเบิ่งนะครับ วิ่งรูด2จับคู่ชุดเด่นนะครับ2 1นะครับ2 1 1 ชุดเบิ้ลก็คือ 2 2 1 1นะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับพี่น้องวิ่งรูด2นะครับ เบิ่งไปพร้อมกันครับพี่น้องครับ วิ่งรูด2นะครับจับคู่เจาะเน้นๆไปที่24 25 27ตามมาด้วย28ครับพี่น้องครับ ส่วนวิ่งรูด1จับคู่เจาะเน้นๆไปที่14 15 17แล้วก็18นะครับเน้นให้ที่4คู่หน้าเด้อพี่น้องเด้อเน้นให้ที่4คู่หน้าเน้นๆแล้วก็4คู่ท้าย เน้นๆนะครับพี่น้องครับส่วนตรงกลางนะครับพี่น้อง FC ทางช่องเบิ่งดีๆนะครับตรงกลางกันทุนไว้นะครับเซียนขอนแก่นบอกทุกคลิปนะครับกันทุนนะครับพี่น้องเด้อตรงกลางกันทุนนะครับพี่น้องเด้อ2616นะครับ มาเบิ่งเลขกำลังวันของเซียนขอนแก่นกันต่อครับพี่น้องเลขกำลังวัน4589นะครับพี่น้องสามารถนำมาวิ่งกันได้ที่45 48 49 58 59และก็89ครับพี่น้อง มาเบิ่งนะครับพี่น้องเด่นวิ่งรูด2กับ1งวดประจำวันที่27เดือน2พ.ศ. 2568นะครับ หุ้นและก็เพื่อนบ้านนะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ วิ่งรูด2จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่24 25 28และก็29นะครับพี่น้อง24 25 28และก็29นะครับพี่น้องตัวกันก็คือ29เด้อพี่น้องเด้อ29ส่วน24 25 28เซียนขอนแก่นจับคู่ให้อยู่ในกรอบเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงไหนนะครับข้างหน้า4คู่หน้าแล้วก็4คู่ท้ายนะครับมาเบิ่งวิ่งรูด1จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่14 15 18 19นะครับ14 15 18และ19นะครับตัวกันก็คือ19เด้อพี่น้องเด้อ19ส่วน14 15 18เซียนขอนแก่นจับคุยเรียบร้อยแล้วครับเบิ่งเอาครับพี่น้องพิจารณาด้วยพี่น้องเด้อบ่มัก กะผ่านได้ครับพี่น้องบ่มักกะผ่านได้นะครับเน้นที่4คู่หน้าแล้วก็4คู่ท้ายส่วนตรงกลาง26 16กันทุนไว้ครับพี่น้อง มาเบิ่งงบน้อยกันต่อครับพี่น้องงบน้อยนะครับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่27เดือน2ก็คือ2กับ1นะครับ ส่วนตัวประกบก็คือ5กับ8จับคู่25 28 15 18นะครับ25 28 15 18นะครับเซียนขอนแก่น ชอบเด้อพี่น้องเด้อมักเด้อครับก็คือ 8 28 กับ 18 นะครับพี่น้องเด้อ <coughs> 28 กับ 18 ด้วยครับที่เซียนขอนแก่นมักนะครับสำหรับงบน้อยนะครับพี่น้อง มักกะจัดขัดก็ผ่านนะครับพี่น้อง 28 18 ตรงกันอยู่ในกรอบเรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อ FC มักกะจัดขัดกะผ่านนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็นำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าสำหรับวันที่ 27 เดือน 2 พศ 2568 นะครับแคปหน้าจอเอาครับพี่น้องครับแคปหน้าจอเอาสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นมื้อนี้นะครับ นำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าสำหรับ FC ทางช่องเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ FC ทางช่องนะครับเซียนขอนแก่นก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปนำกันสำหรับหุ้นนอยรวมงวดประจำวันที่ 27 เดือน 2 พศ 2568 นะครับFC ทางช่องนะครับ อย่าลืมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับ FC ที่เดินทางไกลก็ขอเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับพี่น้อง FC ที่เดินทางไกลก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับสำหรับเซียนขอนแก่นนะครับมื้อนี้ ก็สิขอลาพี่และน้องไปก่อนนะครับพี่น้อง สิขอลาพี่และน้องไปก่อนพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แต่เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง สวัสดีครับ